โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ คลิปนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่มาแนะนำนะครับ แอปนี้นะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนไปแบบทุกเมนูเลยเนาะ เอาแบบให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราดู YouTube นะครับแล้วได้รับเงินเข้า True Money Wallet เนาะ การดู YouTube นะครับแต่ละครั้งจะไม่มีโฆษณาเลยเนาะ ก็เหมือนกับเราดู YouTube ปกติเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะได้รับเงินด้วยเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับผมทำเงินได้ที่ 1,400 บาทนะครับ สามารถที่จะไปถอนได้เนาะ กดถอนไปนะครับตัวนี้นะครับถอนขั้นต่ำเขานะครับอยู่ที่ 10 บาทนะจนถึง 200 บาทต่อวันที่เราถอนได้เลยเนาะ สำหรับใครที่อยากจะถอนนะครับก็เลือกจำนวนเงินที่เราจะถอนได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะลองถอน 200 นะครับ ก็คือกดถอนไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเงินจะเข้าทันทีหรือเปล่าเนาะ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าแอปนี้นะครับก็ เล่นได้จริงๆเนาะนี่นะครับได้รับเงินมา 200 บาทเนาะ เงินก็จะเข้าทันทีเลยนะครับหลังจากที่เรากดถอนเนาะเพราะงั้นใครที่ ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วอยากจะเล่นเนี่ยตัวนี้ผมก็แนะนำให้รีบเข้ามาเล่นเลยเนาะเพราะมันเป็นแอปใหม่นะครับใครที่เป็นสายฟรีสายชวนเพื่อนนะครับตัวนี้ก็แนะนำเลยเนาะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับ แต่ว่ายังไม่มีแอปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดได้ตามผมเลยนะครับ
โอเคนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ตรงคำว่าลิ้งโหลดเนาะ กดเข้ามาก็จะเจอคำว่า Get it on นะ Google Play เนาะ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาให้เราทำการดาวน์โหลดเนาะ เราก็ติดตั้งในสองตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับ กดเปิดเข้ามาเนี่ยเขาจะทำการลงทะเบียนให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้นะครับวิธีการหาแต้มก็กดเข้ามาตรงเงินสดตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงคำว่าป้อนรหัสเชิญตรงนี้นะครับ ก็กดป้อนรหัสด้านข้างได้เลยเนาะ ก็ใส่รหัสที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ S3TQFN นะครับ จากนั้นก็กดยืนยันเนาะ การที่เราใส่จะได้รับ 1,500 คะแนนฟรีๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหรียญฟรีเลยเนาะ ก็กดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นคะแนนเนาะ ตรงมุมบนซ้ายนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับจะได้รับอยู่ที่ 1 บาทเนาะ เราสามารถที่จะมาเล่นได้นะครับ วิธีการเล่นนะครับกดมาตรงหน้าหลักเนาะ ตัวนี้จะเป็นการดูใน2 YouTube เลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีโฆษณาเลยเนาะ ย้ำว่าจะไม่มีโฆษณานะครับ แล้วเราสามารถที่จะดูได้จริงๆเลยเนาะ ดูการดูแต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับเหรียญด้วยเนาะ เราได้รับเหรียญเสร็จนะครับ เราสามารถที่จะมากดรับได้หรือว่าอัปเกรดเพิ่มอะไรต่างๆได้นะ ในสองตัวนี้เหรียญจะหาง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะมาเช็คอินรายวันได้เนาะ ตรงหน้าแรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นในสองภารกิจที่เราทำได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เราสามารถอัปเกรดได้ในสองตัวนี้เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายชวนก็ได้เหมือนกันเนาะ หรือว่าใครจะดูโฆษณาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะรับ 250 เหรียญเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับ ก็กดเข้ามาตรงเชิญเนาะ ตรงนี้นะครับ เราสามารถแชร์ลิงก์ก็ได้เนาะ หรือว่าใครจะกดปุ่มเชิญตรงนี้นะครับ หรือว่าจะส่งไปที่ message หรือว่า Facebook บัญชีไลน์อะไรต่างๆ ก็ส่งไปได้นะครับ ตัวนี้นะครับหากมีเพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับในสองเงินมากขึ้นเนาะ การทำงานก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะ เพราะว่า ก็เป็นแอปมาใหม่เนาะเขาอาจจะยังไม่ได้มีอะไรมาก ก็แค่ดู YouTube นะครับ แล้วได้รับเงินเข้า True Money Wallet เนาะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันถอนขั้นต่ำเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้นะครับจะถอนเข้า True Money Wallet นะครับตั้งแต่ 10 บาทนะครับจนถึง 200 บาทต่อวันที่เราถอนได้เลยเนาะใน2แอปนี้นะครับก็คือถอนได้จริงนะเพราะมันเป็นแอปมาใหม่นะครับสำหรับใครที่ มียอดถอนได้แล้วนะครับก็ลองถอนดูนะครับเพราะว่าขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ 100,000 เหรียญเนาะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าดูโฆษณาหรือว่าดูYouTube ไปเท่าไหร่เนาะถึงจะได้ 100,000 เหรียญเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายชวนเนี่ยตอนนี้ผมก็แนะนำเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยก็แนะนำให้ดู YouTube นะเพราะว่าในส่วนตอนนี้นะครับมันก็มีแค่ฟังก์ชันเดียวเนาะที่สามารถได้ทำได้นะก็คือการดู YouTube เนาะที่มันได้เหรียญได้เยอะนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะยากเนาะ ขั้นต่ำของเขาก็คือ 10 บาทนะจนถึง 200 บาทที่เราถอนได้ต่อวันเลยเนาะก็คือเยอะมากนะตรงนี้นะผมมองว่าน่าสนใจมากนะสำหรับใครที่อยากจะใช้เวลาว่างนะให้เป็นประโยชน์เนี่ยตรงนี้แอปนี้ผมก็แนะนำเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งดาวโหลดลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับก็กดเข้ามาลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปให้ดูแล้วกันว่าถ้าเกิดเราดู YouTube เนี่ยมันจะได้อะไร
โหครับโคตรอลังการ เสือจักรพรรดิโคโนเขาเรียกซี่โครงเสือ ซี่โครงเสือนะฮะ ค่อยๆดึง
นี่นะมันก็จะบอกเนาะแต่ตอนนี้เราก็จะยังไม่ได้รับเหรียญเนาะก็ดูไปเรื่อยนะครับตรงนี้จะย้ำเลยนะครับว่าทุกคลิปจะไม่มีโฆษณาเลยเนาะ ก็เหมือนกับดู YouTube ปกติเลยนะครับแต่ตรงนี้ก็จะได้รับเหรียญด้วยเนาะเพื่อที่จะนำเหรียญเนี่ยไปแลกเป็นเงินเข้า True Money นะการทำงานประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับสำหรับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาลองถอนให้ดูแล้วกันนะว่ามันถอนได้จริงหรือเปล่าเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีแค่นี้นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ